ผู้เชี่ยวชาญเผยวิธีแสดงความรักที่ถูกต้องกับลูกหลังทัวร์ลงหนึ่งจักรวาลล่าสุดผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเผยให้เห็นว่าเราควรจะสอนลูกอย่างไรว่าสัมผัสตรงไหนได้สัมผัสตรงไหนไม่ได้เช่นส่วนที่สัมผัสแล้วถือว่าดีคือจับมือแปะมือไฮไฟว์ส่วนที่สัมผัสแล้วถือว่าไม่ดีคือจับหัวจับแก้มจับพุงจับเข่าจับเท้าและส่วนที่ถือเป็นส่วนห้ามสัมผัสเลยก็คือหน้าอกก้นที่ลับเป็นต้นทั้งนี้วิธีการสอนลูกนั้นคือจำแนกว่าการสัมผัสแบบนี้เป็นการสัมผัสที่ดีคือหากเด็กรู้สึกดีเมื่อได้รับการกอดหรือหอมแก้มหรือจูบในส่วนที่จับได้จากคนที่รักเช่นพ่อแม่กอดลูกหลังจากลูกตื่นหรือเมื่อพ่อหอมแก้มหรือจูบหน้าผากเพื่อส่งลูกเข้านอนหรือเมื่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาเยี่ยมแล้วทุกคนกอดกันแต่การสัมผัสที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเช่นหากมีใครมาแตะตีหยิกตบหรือการได้รับการสัมผัสในส่วนที่ไม่ควรได้สัมผัสอย่างไรก็ตามหากเด็กได้รับการสัมผัสในจุดที่ไม่ควรแล้วต้องบอกให้เด็กพูดปฏิเสธเช่นอย่าทำหยุดเดี๋ยวนี้เลยถอยไปไกลๆหรือหนูไม่ชอบหรืออย่าจับหนูแบบนั้นและหากถูกจับเนื้อต้องตัวแบบนั้นควรบอกให้เด็กบอกพ่อแม่บอกคุณปู่คุณย่าบอกครูหรือบอกผู้ใหญ่คนอื่นๆที่เด็กไว้ใจและอย่าให้เด็กสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสอนเด็กว่าใครก็ตามที่แตะเนื้อต้องตัวเด็กไม่ถูกไม่ควรเด็กไม่ควรจะรู้สึกผิดและรู้สึกว่าตนเองเป็นคนไม่ดีและคนที่แตะเนื้อต้องตัวเราต่างหากที่เป็นคนไม่ดีไม่ใช่เราขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ